สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันมื้อนี้ ตำบักหุ่งก่อน คือมีรถเข้ามา
คนอื่น
น้ำตาล โอ้ ข้าวปุ้นนำเนาะ ใส่มะเขือเทศอีก แป้งนัว อุ้ย ตำอีกแล้วพี่น้อง มีประเภทตำๆ ยังลูก บ่ได้เลย แม่ถ่ายคลิปอยู่ ใส่มะเขือเทศ หมากเล่น โอ้ย เอา มะเขือ อันเดียวกัน ส้มๆ เนี่ยพี่น้อง
ในลงมา
เก็บไปไหม เออ ครับ ปะเนี่ย เหยียบแตะ
งาม
เก็บไปไหม
ปลาแดก ปลาแดกดิบเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปไว้
ตอนใส่น้ำ โอ้ย น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งก่อน โอ้ย ในการ แซ่บๆ เลยเด้อ มาเด้อ มายุบนำกันเด้อพี่น้อง ชิมก่อน แซ่บเลย ข้าวปุ้นลงไป แซ่บขนาด ยั่วน้ำลาย น้ำลายพี่น้อง กินนำกัน มาเด้อจ้าเด้อ พอแล้วเรียบร้อย ชิมอีกรอบหนึ่ง โอเค ได้แล้วพี่น้อง ตำซั่ว มา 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 พี่น้อง มากินนำกัน มา มา พี่น้อง มากินนำกัน ตำซั่ว โอ้โห ยังลูก ไปโลด ไปโลด ขออนุญาตไปเล่นนำไอติม แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่มีคนกินนำ อ้ายน่ะอยากอยู่ได้ เพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง เพิ่นหากินหลังกล้องเพิ่นว่า บ่อยากเข้า
แซ่บบ่ปากบ่ดี
หึ
คือบ่เว้ายังสิแซ่บบ่วะ
แซ่บไหม
กินน้ำกินน้ำบ่ได้พี่น้องก็ยิงอยู่ลักกล้อง
ผู้สาวก็กินน้ำบ่ได้
อ้นตำแบบ เพิ่นมักแบบใดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเองโลด ตำซั่ว
ตำเองก็แซ่บเอง
เผ็ดบ่
พอดี ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แม่นละตำบักหุ่งบ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง เผ็ดๆส้มหน่อยหนึ่งหวานหน่อยหนึ่งอื้อหือ ผู้หนึ่งเด้อค่ะหญิงบ่คลำเลย มักที่สุดเลยตำบักหุ่งเผ็ดๆส้มๆ มีตอนปลาแดกเนาะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ฉีกแต่ปลาแดก
บ่ใส่น้ำตาลก็บ่แล้วจ้ะ
บ่
อีแม่กินเราบ่ใส่น้ำตาล
เพิ่นบ่มักว่าน้ำตาลนะ
แบบ บ่ใส่ เอาใส่นะ กินหมกน้อย สบายมื้อนี้ เพียบพร้อมถือเอาทิชชู่มาไว้ข้างๆ สาวปรุงนะกะ มักรสชาติแบบข่อยได้
บ่
มันกิน แบบนี้แซ่บนะ
อ่า
ยังพันเกิดอยู่พี่น้อง ยังปรุงอยู่
คองเดือนนี่แหละวะคองนับมื้อละวันอยู่
เกิดก็ต้องเดือนนี้แหละ ถ้าเบิ่ง มาละ นานา
พ่อบ่พ่อหมู่เล่นบ่
ที่แม่นหมู่บ่อยู่ คือมาเลยลูก บ่เห็นเขาบ่ ฮะ
กินบ่ตำบักหุ่งนะแม่จ้ะ
โอ้ยเผ็ดขนาดนี้กินบ่แล้ว อืม
เด้
อุ้ยอุ้ยล้มล้ม
เด้เด้เด้ลื่นได้หน้านี่นะเหยียบเด้อ
ลูกไม่ละ
อ้าว <laughs> จักเพิ่นย่างมาทางใดบ่จักเพิ่น <laughs> เจ้าก็นั่งในนี่พุ่น จักนำแม่แม่ก็บ่แนมเจ้าย่างบ่ได้บ่เจ้าเจ้าจะลื่น เจ้าย่างไว้แบบนั้นแม่ก็บ่จักเจ้าเลย เพิ่นลง เอา
กินทีเดียวเกือบเบิด หน่อยเดียว หน่อยเดียวเนาะ อ้ายเพิ่นว่าอยากกินน้ำไหมเนาะ <laughs> จง
ก็บ่กล้าเข้ากล้อง <laughs> ยังขี้อายอยู่พี่น้อง
ลาไปก่อนแล้วเพียงเรื่องเผ็ดหลาย บ๊ายบายจ้า